สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับการใช้ MERN เนาะการติดตั้งตัว expressJS นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาแยกไฟล์ route นะครับหรือ route เนี่ยครับบางท่านอาจจะอ่านว่า route เนาะผมอ่านติดปากเลย route route router routing พวกนี้นะครับผมเราจะย้ายตัวนี้ไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเรามี endpoint เรามีตัว route เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะรกไฟล์นี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลย เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับผมก็ตั้งชื่อง่ายๆนี่แหละ ง่ายๆเลยนะครับผม ข้างในนะครับก็มีชื่อไฟล์นะครับผมเดี๋ยวผมใส่เป็น route สำหรับการเช็คการล็อกอินแล้วกันนะครับผมก็จะใช้เป็น auth ข้างในนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับผมเราได้ไฟล์นี้มาแล้วเนาะก็จัดต่อเลยนะครับ เอา express เข้ามาปึ๊บปึ๊บและที่สำคัญนะครับก็คือตัวเรานะครับ router นะครับผมผิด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 ก็จะเป็นตัว express จุด router ตัวนี้นะครับปึ๊บง่ายมากๆนะครับผม เวลาเราจะเรียกเนาะเดี๋ยวเราสร้าง endpoint ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เวลามี request แบบ method get เนาะมาที่ IP นี้นะครับว่าเป็นregister แล้วกันนะครับผม ให้ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวผมจะเขียนเป็น arrow function เนาะโค้ดเราก็จะอยู่ภายในนี้นะครับผม ให้มันทำอะไรดีล่ะ เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนเนาะให้มันแสดงเป็นข้อความออกมาก่อนนะครับผม ก็ let เป็น send นี่แหละง่ายๆ แสดงข้อความออกมาครับผม ก็จะเป็นhello register โอเค แค่นี้พอนะครับ เสร็จหรือยัง อีกบรรทัดหนึ่งอีกบรรทัดหนึ่งนิดเดียว นิดเดียวนะครับผมก็ export module ด้วยนะครับ ให้ไฟล์อื่นเนี่ยมาเรียกใช้งานนะครับผม module จุด export นะครับ ตามด้วยชื่อนะครับผม เสร็จสำหรับตัวเราเตอร์ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปลอง import กันนะครับ กลับมาที่ไฟล์ตัว server.js ของเรานะครับผม ก่อนจะเอามาใช้เนาะเราก็ต้อง import ก่อนนะครับ Import ก็เหมือนเดิมนะครับผม UTH ใช่ไหมผมตั้งชื่อว่า AUTH เนาะ AUTH แล้ว เท่ากับ require ก็คือที่อยู่ของไฟล์นะครับผม อยู่ directory เดียวกันอยู่ในนี้ ไฟล์นี้ โอเคนะครับ เรา import มาเรียบร้อยเนาะชื่อนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะปั๊บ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 ตรงนี้ จะไม่ใช้นี่แหละ จะไม่ใช้แล้วนะครับผม แต่จะเป็นแอปจุด use slash API ก็คือ path ที่เราจะเรียกนะครับผม ตามด้วยฟังก์ชันตัว นี้นะครับผม auth เราเนี่ย เราก็จะสามารถใช้งาน path นี้ได้นะครับผม เวลาเรียกใช้งาน path มันก็จะเป็น local host port ผมรันบนพอร์ตไหนนี่ พอร์ตผมขอดูพอร์ตก่อนนะจำไม่ได้ พอร์ต 8,000 8,000 ตามด้วยอะไร ตามด้วย path API นี่ ตามด้วย path นี้ครับ ตามด้วยอะไร ตามด้วย path นี้นะครับ register ได้ไหมเนี่ย ผมขอลองก่อนเนาะ เอามารันดิ บ่ได้ เอาแล้วแป๊บดึงเด้อ โอเค API ตามด้วยอันนี้เรานี้นะครับผม get API register Let send ผิดตรงไหนแล้วทีนี้ แป๊บนึงเนาะ S router อ๋อ เดี๋ยวนะผม restart นี่ยัง เซิร์ฟเวอร์ผมมัน restart ไหม ขอดูให้เห็นกับตาสิ เออ โอ้ย เซิร์ฟเวอร์ไม่ restart นะครับผม nodemon ไม่ทำงาน นี่ผม refresh เนาะ 304 นี่ มาเนาะ มาเนาะ ผม refresh เนาะ มันก็จะแสดงข้อความออกมานะครับผม ทีนี้ถ้ามีอันอื่นล่ะ อ่ะ ผมก๊อปมาอีกอันหนึ่งเนาะ test แสดงข้อความ test ผม save อ่ะ ค่อยยังชั่วนี่เห็น restart แล้วก็สบายใจหน่อยนะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็น test test ก็จะต้องแสดงข้อความ hello test endpoint ออกมา โอเค โอ้ยตกอกตกใจหมดเนาะ ได้ได้ได้มา สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็แยกไฟล์ route ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้ route มันไม่ได้มีแค่ไฟล์เดียวหรอกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะต้องสร้างเกี่ยวกับการ create update delete ของแล้วแต่งานนะครับผม บางทีมันมาอยู่ไฟล์เดียวเนี่ย route มันก็จะยาวนะครับผม จะมี endpoint เยอะมากนะครับ ผมจะพาทำการ auto load ให้มันเข้ามาอ่านไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ route เนี่ยอัตโนมัตินะครับผม ไปสำหรับคลิปนี้กระผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับทำคลิปออกมาใหม่ ครับผมสำหรับคลิปนี้กระผมก็สวัสดีครับ